ฮัลโหลฮัลโหล
แล้วจะออกจากจะออกจากอันนี้ยังไงเนี่ย
อะไร
อ๋อแบ็ค
เอ้ยเกมอะไรอะ นาก้า
ใช่แล้วล่ะกะ
นาราก้านาราก้า
เอ็ดลือ ไม่เล่นทำไมมีตังค์เฮีย
ก็บอกบอกให้ซื้อให้ก็ไม่เอาไง
แม่ อืมไม่เอาอะ
ประเด็นคือมันเล่นได้สามคนไงครับอยากหาอีกสักคนหนึ่ง
ซื้อดิซื้อตอนนี้โหลดตอนนี้เลย
ก็บอกแล้วจะซื้อให้ก็ไม่เอาไงประเด็น
ซื้อให้เหรอ
ใช่ซื้อให้
ฮะ ซื้อให้เลย
ช้าไปแล้วล่ะน้อง
ฮะ โอ้โหโหลดแป๊บเดียวเอง
น้องชายจะเล่นไหมล่ะน้องชาย
มาดิเล่นดิ มาดิมาดิ ส่งของขวัญมาดิ
ไปจัดไป
เดี๋ยวจัดให้น้องชาย
stream เหรอ
ใช่ stream อยู่นะครับ
I found something curious.
เล่นกันล้อกันกันเลย
อือฮึ
ต้องส่งของขวัญมากันเดี๋ยวน้องโหลด
อะไรเนี่ยกดอะไรนะลืมละ กด E ใช่ปะ
กด E เก็บของอ่า
เฮ้ยมีดาบใหญ่มีดาบใหญ่มีดาบใหญ่
เกมอะไรอะใน Steam เกมใหม่วะ เกมอะไรอะ อะไรอย่างวะไอหล่อนไส้
I found something curious.
ไม่ทีวะ
อ่า
เกมเหี้ยอะไรเนี่ยเกมยิงปืนเหรอ เฮ็ดลือ เป็นไงอะ
ไอรอนไซต์ ไม่รู้เหมือนกันไม่เคย
อ๋อเป็นคล้ายๆอันนี้ ไอ้พวกไอ้อันนั้นอะอะไรวะ Call of Duty
อ๋อ
คล้ายๆคล้ายๆเกมเหี้ยเนี่ย
โอ้โหดาบใหญ่
ไอ้เห็นไปฟอร์แดดไปเผื่อพอ เหี้ย
<laughs>
เหี้ย อยากเล่นเกมหนอนปะเคยเล่นเกมหนอนปะ
เกมอะไรครับเกมหน่อย
เวิร์มเหรอ
หนอนหนอนเทอร์โบอะที่มันวิ่งอะ
นึกว่าออเทอร์โบ
หนอนเทอร์โบเฉย
ได้ยินเสียงเหมือนคน
หนอนเทอร์โบอะ ที่เกมเนี่ย
What?
เฮ้ยปืน
เกาะม่วงเกาะม่วงเกาะม่วง
ขอปืนนะ ปืนพก ยังไม่เจอดาบ ที่มันแบบ
ดาบใหญ่เหรอเอาวะ
อยากได้ดาบที่มัน เป็นดาบฟ้าดาบอะไรกันโอ้ยเสียสะดุ้งหมด <laughs> กูนึกว่ากูโดนละ
นาฬกะนี่ดูซีละเก้าเก้า
สี่เก้าเก้าแพ็กเสริมมันมีแต่
有了有了。
แต่ อะไรนะแพ็กเสริมมันมีแต่
ไม่เติมหรอกพี่เกมเนี้ย
อุ้ยเจอปืนละ
เล่นเฉยๆนี่แหละ
Take care.
คิว
เราจะทิ้งยังไงอะ
ลากออกมาต
I found something
รงกด
เอ้ยผู้
curious.
กดแท็บแล้วลากออกมาได้เลย
ผู้เส้น ผู้เส้นโคนโหดหมอ
ว่าไงครับ
สิบสามศูนย์นี่เฮียผู้เส้นอะ
เออ ใช่โคตรโหด
I found something curious.
โหดซัดเลยโหดชิบหายไอ้เฮียอันนั้นนิวนิวเทิร์นอันดับสามของโลกนะพี่เบน
อ๋อเหรอ ก็เก็บปืนไม่ได้อยู่ดีปุ้ยอ๋อไปละ
ของโลกนะ เยี่ยมของโลกเฮียอย่าทีมอบตนะ
โหดเกินผู้เส้น
ตัด ปัดกับเซนติเนียลมาแล้วครับ
Ah, I could use a fist or sword or two. Now!
ไอ้แม่แม่งโต๊ะสิบสามศูนย์ไอ้เหี้ยกูจะบ้าแต่ไอ้เหี้ยพีดีซีแม่งโหดที่หาย
ใช่ใช่วันนี้ พี ดี ซี มาโหด
แม่งไอ้เหี้ยคายโยมันนะแม่มึงไงเหี้ยเล่นยังไงได้ยันวะเหี้ยแฟดแบบเข้าทุกลูก
เออ
The shadow will shortly begin to spread.
ทำไมเราจนกันอย่างนี้วะ
นั่นแหละ เป็นพวกจนๆ มีคนมา มีคนมาเนี่ยข้างหลังเนี่ย
Huh?
อุ้ยอุ้ยช่วยด้วย
What?
ช่วยด้วย
Why are you attacking me?
ไปแล้วไปแล้วอีกก่อนดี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 ก่อน เห็นไหม
อาจตายคากองฟางไปละ
อ้าวตายแล้วเหรอ ไม่ทันได้ยิงเลย
เออ กูเท่ไหม
The shadow thickens.
กำ มาวิ่งเล่นจริงๆเนี่ยจังหวะเนี้ย
อาจตายคากองฟาง
ดูซีหมอดิเกมยังไงวะไอ้เหี้ยพวกแม่งตักมาหาน้องติ๊กติ๊กเลยไอ้เหี้ยเย็นมีแม่งจะสร้างเพจแม่งทำไมต้องมาถามกูวะงงวะ
อะไรวะ
ใครเหรอ
ไอ้เหี้ยฟุกไอ้ลินการ์ด
ก็สอนน้องเข้าไป
เฮ้ย ภาพมันเท่ดีวะ
ภาพสวยนะ เกมเนี้ย
เอเค
อ๋อ
อื้อหือ
มันคืออะไรเหรอเปิดสิ่งทองอะ
ฮะ
คืออะไรเนี่ย
อ๋อมันคือ quest ถ้าเราทำเสร็จมันจะได้เงิน
หอนเหรอ
Look at this.
มีอะไรบ้างเนี่ย
quest อะไรวะ Find and Open Certain Tube เดี๋ยวกูเปิดให้แล้วแล้วมันก็จะมี quest วิ่งตามมาเลย
อ๋อ โอเคได้
Ah! Let the booze flow!
อีกประมาณสามร้อยเมตรครึ่ง map อะเฮ้ยเฮ้ยลูกแพรลูกแพรเดี๋ยว
เราต้องเก็บใช่ไหม
เก็บด้วย
Ooh, what a find.
อุ้ยไต่ไต่ต้นไม้ได้ด้วยโคตรเท่
บ่เล่นวาโลอะไรวะเนี่ย
เราจะเล่นไหมล่ะ ก็รอคุณชายนะ
ได้
เล่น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 น้องไอ้เหี้ยแม่งแรงมันขึ้นไปเยอะเกินวะ
ครับ อีหยะ
บ่มีบ่มีไอดีแล้ววะ
ได้กะ
โอ้โหแม่งหมอกลงด้วยนะจะเสี่ยงเก็บดีไหมวะเนี่ยมันก็จะได้พวกเนี้ยกรุ๊ปฮิลเออกรุ๊ปฮิลของกูนี่หว่า Assassin ลาวแดกเกอร์คาตาน่าใครใช้คาตาน่ามา
Ooh, what a find.
เบนเบนเบน
เก็บเลย
มีมากมาดิ
ไหนกันตาหน้า
มีมากมาไหนวะ
นั่นไงกูเมนกู
อ๋อ
จิ้มไว้ให้นั่นน่ะ
มากมาไหนวะพี่เบน
ไม่อยู่เที่ยวสาว
เอามาขายเลย
ใช่พี่มาร์คเราหายไปเลยทักก็ไม่ตอบ
เออ
หยิ่งมากๆอุ้ยติด
Take care.
เพื่อนโดนเหรอ
อ้าวเอ้าเพื่อนไปไหนวะเพื่อนก็อยู่ใกล้ๆเรานี่เนี่ย
เหี้ยดีไกลน้องยังขึ้นโกสองโกสามยังแพทย์แล้วเนี่ย
เนี่ยเพื่อนโดนตีไปน่ะ
Come on, team, back me up!
ตรงไหนวะ ตรงไหนปุ้ยอ๋อข้างล่าง
Smart move, helping me like that.
โอ้ยจะไม่รอดแล้วเพื่อน
They're hitting me!
อุ้ย มา
Stop hitting
เอื้อของ
เฉย
Fools die young.
me!
เท่ง
ตายดิ
Ah! Ah!
ตายดิ
โอ้ตาย
Only fools die young.
กด E ค้างกด E ค้างมันจะกลายเป็นวิญญาณ
เออ สู้ไม่ได้แล้วไงต่อวิญญาณแล้วไงต่อ
แล้วก็วิ่งตามค่อยมาเราไปเกิดใหม่ก่อน
ไปเห็นเลี้ยมไป
อยู่ไหนอะปุ้ยปุ้ยไปทางไหนอะ
เนี่ยดูเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
เล่นเปล่าไปเห็นเลี้ยมอ่ะ
ผีหมายเลข แมทเทิลเรียมนี่สมัยไหนแล้ววะน่ะ
โคตรมันอ่ะทีมโลตัสอ่ะ
เป็นวิญญาณนี่กระโดดไกลมากเลย
เออ
เสียงวงน่ากลัว
นั่นแหละวงมันก็ต้องแบบนี้แหละมันกระตุ้นให้เราหนีไง
ก็กระตุ้นเกินไปฉันคือวิญญาณที่ทุกข์ทรมานว้าวโหกระโดดได้สูงมาก
โอ้เสียดายเกราะม่วง อ่าแล้วดูดาบที่มันให้
ถึงวันเก่าถึงเรื่องเก่าถึงจะเรา
คือแบบของพวกมันฟูมากเลยอะ กระโดดทีเดียวแตกเลยอะ
เออ จบทีเดียวเราแตก
อืมใช่
อ้าว เอาเบนซ์ยังไม่เกิดเหรอ
ยัง
น่าไปไปที่อวตารอวตาร
ไหน
去复活，去复活。
นี่นี่ นู่นนู่นนู่นที่ดอกบัวเดี๋ยวตายนะ
กูก็กระโดดเล่นเอาจนแบบ
นู่นดอกบัว เออ
อ๋อ รีวิวฟื้นคืนชีพได้ด้วย
Whew! That last drink knocked me out.
เราฟื้นได้ทีเดียวเนี่ยแหละ
หมดแล้วใช่ไหม
เออ
ฉันจะไม่มีสิทธิ์ได้เกิดอีกแล้วถูกปะ
อ่าถ้าฟื้นตรงนี้แล้วอ่ะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ตายนะเกมผ่านไปครึ่งเกมมันก็จะ ไม่ให้เราเกิดใหม่อยู่ดี
อืม
ไปเก็บของตามมาเลย
มีแต่ของอะไรไม่รู้ เตรียมบวก
นี่เจอแต่คนโหดวะอะไรวะสโน
ตกใจ
ความรัก มันยังคายังคาในใจติดตาฉันยังคำฝังใจ รั ก
I want to, believe you me.
มันจะกลายเป็น เพียงความรัก
I found something curious.
แต่จะมันจะหวังเท่าไรยังไง พ
Look at this.
ยายามดึงเพื่อลบล้างความเสียใจ
ทิ้งไอเทมไว้ให้ละลองดูเด้อ
อ่าฮะอ่าฮะกำลังมาเอา
เก็บเลยอ่า โหวงโคตรไกลอ่ะเราเก็บแล้วเดี๋ยวเราก็หนีเหอะ
ได้
The shadow will shortly begin to spread.
อ๋อวงอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
เดี๋ยวมีวังมิสตะแล้วมึง ไปไปเถอะ
ไป ไม่มีของม่วงเลยอ่ะจะสู้เขาได้ปะ
เออ
Prends tout, prends tout.
โอเคนะนี่สรันเอง
The shadow thickens.
ไปละปะเดี๋ยววงมาแตก
อ่ะวงใกล้นิดเดียวเองนี่หว่า
เออ ได้ยินเสียงคนอ่ะ
เออ
ได้ยินเสียงคนใกล้ๆเราเลย
ไหนวะ เกาะกลุ่มกันไว้เกาะกลุ่มกันไว้ บอกเขาเกาะกลุ่มกูเดินออกมาข้างนอกเลย
เนี่ยเนี่ยเว้นตามมันเนี่ยข้างหลัง
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไม่มีไอ้ตัวนั้นน่ะ
ไป มี
อ่าเจอละ
อย่างน้อยทัวร์รอบนี้ก็ได้สามศพละเบนเหย
ยังไง
ตีไปสามคนแล้ว
มันยังไม่ได้คิวเลยสักคิว
อืม
I found something curious.
เริ่มใหม่ก็จะประมาณนี้แหละเก็บแต่ปืนอย่างเดียวไม่ได้นะมึงต้องเก็บ <laughs> เก็บอันนี้ด้วยนะเก็บ
ใช่ใช่ใช่
มีดเก็บดาบ
มาละวงอะ
เพื่อนเรา เพื่อนเราก่อนหนึ่งก็บวกยับเลยว่ะ
เฮ้ยบอกแล้วเหรอ ไหนวะ
เดินไปหน้านู่นน่ะเห็นไม่ใช่ มีกล่องทองอยู่ตรงเนี้ยจะเก็บดีไหมวะ
จะลองดีก็ไป
สเปียร์สเปียร์
ชอบตรงที่มันขึ้นหลังคาอะไรได้เนี่ยนะ
อ่า
เฮียดีแม่ง
อีกเกม อ่ะฮะ
ไม่ยังไง
มันจะมีอีกเกมหนึ่งคล้ายๆเกมเนี้ยแต่เกมนั้นแม่งตัวละครผู้หญิงแต่งตัวได้ยันชุดชั้นในเลยนะ
ขนาดนั้นเลยอะ
เออมันขึ้นเรทสิบแปดบวกเลยอะ กะว่าจะลองซื้อมาเล่นดูสามร้อยกว่าบาท
เพื่อจะมาเล่นแต่งตัวใช่ไหม
ใช่ ตัวละครผู้ชายแม่งแบบเหงามากอะแล้วตัวละครผู้หญิงคือแบบ <laughs>
อืม
โคตรซูเปอร์เซ็กซี่
เหรอ
อ่า Nether Step ใครใช้มีดก็เอานะ
พ่อหนุ่มฟิล์มพ่อหนุ่มก็โหลดมาเลยสิครับ
ไม่มีตังค์ซื้อเลย
เอาก็โอน
เฮ้ยตีนมาตีนตีน
ไหนไหน
ตีนเข้าไปหาเพื่อนเราแล้ว
Foes are among us.
โอ้ล่อมาดิล่อมาดิล่อมาดิยิงอยู่อะ เพื่อนแตก
Come on, team, back me up!
เพื่อนแตกไปแล้วเพื่อน โหไม่ล่อมาเลยอ่ะ
เพื่อนยังไม่แตก กูเนี่ยแหละแตก
อ๋อกรรมเฮีย
เพื่อนแม่งพอกูเข้าไปช่วยหายเลยนะไอ้สัส
Charge! Hey, why am I the only one attacking? Woohoo! Now that's a ride!
ไอ้คนตะวันเขาได้เข้าดินมาก่อน
Yeah!
The shadow will soon spread.
Too late to choose an epitaph.
โอ้ยอะไรเนี่ย ตาย
ตายหมดทีม
เพื่อน
เออ คือแบบ
เพื่อนเว้ย
เอามีดฟันอะเอานะ
โอ้มึงดูดาบยักษ์ทองไอ้เหี้ย
เออ เอามีดฟันมันทีเดียวอะคือแตกเลยอะ
เพื่อน
ฮะ
คนตะวันเขาได้เข้าดินมา
บ่ได้เข้ามาครับ
Oh, uh, I could use a fist or sword or
เหี้ยเขา
The shadow spreads.
two. Now!
เป็นไหน
ออกไงวะ
Your penance.
คนเมื่อวานยังไม่เข้านะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้แอดไป
Your penance.
ออก ออกยังไงนะปุ้ย
ฮะ
อี เอส ซี เหรอ
กด อี เอส ซี แล้วก็ Return Home
โอเค
วาโลไหมหรือว่ายังไง
เออวาโลไป เล่นแบบอันติเมตธรรมดาเฉยๆก็ได้
เอ้าจะโกแล้วนี่หว่า
อ๋อเหรอ
Shame. I thought you'd be more interesting.